ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอ่างทอง จัดพิธีจับรางวัลมอบรางวัลออมทรัพย์ทวีโชค เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 19 กรกฎาคม 2555 เวลา 13:30 น.นายวิศวะ ศศิสมิต ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในพิธีจับสลากออมทรัพย์ทวีโชค และงานเปิดโครงการปิกอัพขับสบายครั้งที่ 1 ประจำปี 2555 ณ ศูนย์โตโยต้าโคสิตอ่างทอง นายประสานสุดเสงี่ยม ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ สาขาวิเศษชัยชาญ กล่าวว่า ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ มีวิสัยทัศน์ในการเป็นธนาคารพัฒนาชนบทที่มั่นคง มีการจัดการที่ทันสมัย เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรรายย่อย มีฐานะเป็นหน่วยงานของรัฐวิสาหกิจ สังกัดกระทรวงการคลัง จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติธกส.พุทธศักราช 2509 มีวัตถุประสงค์ให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงิน เพื่อส่งเสริมอาชีพหรือการดำเนินงานของเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร สหกรณ์การเกษตร การประกอบอาชีพที่เกี่ยวเนื่องทางการเกษตร และให้บริการทางการเงิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการรับฝากเงินจากประชาชนทั่วไป เช่นเดียวกับธนาคารพาณิชย์อื่นทุกประการ พร้อมทั้งจัดหาวัสดุอุปกรณ์ทางการเกษตรที่จำเป็นให้กับเกษตรกร เช่น รถปิกอัพ รถไถ และรถเกี่ยวข้าวเป็นต้น การจัดงานในวันนี้มีวัตถุประสงค์ที่สำคัญคือ เพื่อจับรางวัลมอบโชคแก่เกษตรกร ลูกค้า ประชาชน ผู้ฝากเงินออมทรัพย์ทวีโชค สมุดคู่ฝากสีแดง โดยธนาคารกำหนดให้มีการจับรางวัลปีละ 2 ครั้ง 6 เดือนต่อครั้ง คือในช่วงเดือนกรกฎาคม และมกราคมของทุกปี ครั้งนี้นับเป็นครั้งที่ 1 ประจำปี 2555 ของธนาคารธกส.ซึ่งการจับรางวัลในครั้งนี้มีจำนวนรางวัลทั้งสิ้น 349 รางวัล มูลค่ารวม 1,451,435 บาท และเพื่อให้เกษตรกรได้รับบริการวัสดุอุปกรณ์ที่หลากหลาย ธนาคารธกส.จึงร่วมกับบริษัทโตโยต้าจัดหารถยนต์ให้ตามความต้องการของเกษตรกร เพื่อเป็นการแสดงความขอบพระคุณพี่น้องเกษตรกรหรือประชาชน ที่ได้ใช้บริการฝากเงินและการจัดหาวัสดุอุปกรณ์ทางการเกษตร กับธนาคารธกส.และช่วยสนับสนุนการดำเนินงานของธกส.เป็นอย่างดีตลอดมา